หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุหลาบไม่มี เออ ทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน เมื่อนางฟ้าจำแรงแปลงกายมาทั้งสุดสวยโสภากุลาเอ๋ยข้างนอกดำแต่ข้างในใสปิ้งเลยกุลาเอ๋ยนี่แหละนางเอกตัวจริง สวยสดงดงามสวยสะดุดตาหนึ่งในพื้นพระสุธาเป็นยอดหญิงเสียงเล่าลือว่าใจร้ายเรื่องไม่จริงทำลงไปทุกสิ่งก็เพราะรักเอ่ย เด็ดพี่เพคะเด็ดพี่เพคะต้องรักกุลาหมดใจ รักใครไม่ได้กุลาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอม สวยอย่างเงี้ยยังคิดนอกใจทำไมใจร้ายทำได้ลงคอ
ก็ไม่ได้รักไม่เคยมีใจ
พูดเงี้ยไม่ได้บุญคุณคำขอเปิดใจให้น้องนิดหนึ่งนะ
อย่ามาทำเป็นซึ้งแม่ข้าวเหนียวหนึ่งที่รักไม่ลง
บอกมาจะรักไม่รักไม่รักจะแช่งชักให้ตายจะเสกมนต์เป่าลมฝากไปให้เป็นบ้าใบถ้าไม่รักกุลา ดังถูกฟ้ากลั่นแกล้งต้องมายื้อแย่งแข่งขันชิงดี รักแท้ที่มอบให้นี้คุณค่าไม่มีจึงถูกเขาดูแคลน หญิงใดในลา จะสวยกว่าแม่กุลาไม่มี เออ เอยทั่วทั้งปัตตภีไม่มีใครงามเกิน
โอ๊ย โอ๊ย หิวอ่ะ โอ๊ย ทำไมไม่มีอะไรกินเลยเนี่ย โอ๊ย กลับเรือนหาอะไรกินดีกว่า โอ๊ย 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 ทำไมเพิ่งจะหุงหาอาหารแล้วเนี่ยหิวจะแย่แล้ว
นี่นางกุลาน้อยๆหน่อยนะพวกข้าสิต้องโวยว่าเอ็งหายหัวไปไหนมาทำไมไม่มาเตรียมหุงหาข้าวปลา
พวกเองก็มีสองมือสองตีนก็หากินเองสิวะ
เฮ้ยอีนางกุลามานี่เลย
จังหวะแล้วเนี่ยจ๋าเอาไม่ได้จังหวะแล้ว
เกลียดนางกุลาจริงเลย
ข้าก็ไม่เคยชอบแกเหมือนกัน
เจ้าหญิงกุลาลูกแม่ เจ้าหญิงกุลาแสนสวยแม่กลับมาแล้วลูก อีนางกุลามานี่เลย
กุลา
นางกุลาคนเดียวก็ปวดหั วจะแย่ นี่แม่มันกลับมาแล้วข้าต้องตายแน่ๆเลยค่ะ
ดีใจข้าดีใจจริงๆที่แม่กลับมาสักทีรู้ไหมว่าข้ารอแม่มานานนานต่อไปแม่ไม่ต้องเดินทางออกไปไกลๆเพื่อหาผู้ชายมาแต่งงานกับข้าอีกแล้วนะ
เออข้าไม่ไปแล้วเว้ย สิวะ ข้าไม่ไปแล้วเพราะว่าข้าเนี่ยพาว่าที่ผัวของเองมาที่นี่แล้วเว้ย ท่านฮาโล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  นี่คือเจ้าหญิงกุลาแสนสวยลูกของข้าเอง เฮ้ย
เจ้าหญิงกุลาแสนสวยที่งดงามน่าดูเลยนะเนี่ย
บ้ากันไปหมดแล้ว กุลาลูกกุลากุลาลูก
โอ้โหเจ้าแรงเหลือเกิน จวบจวบจวบ
กุลาแสนสวยกุลาแสนสวยจะไปไหนลูกหยุดหยุดเดี๋ยวนี้กุลาแสนสวยจะไปไหนลูก หยุด โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย จะไปไหนลูกฮะ
ข้าจะไปไกลจากตรงนี้
จะไปไหนทำไมล่ะลูกมาทำความรู้จักกับท่านฮารูก่อนมาแล้วมะ
ไม่ ข้าไม่ไปข้าไม่อยากรู้จักมันข้าไม่อยากแต่งกับมัน
นางกุลา
แม่ไม่ต้องพูดแล้วข้าไม่มีวันแต่งกับไอ้ฮารูนั่นแน่ๆคนอะไรน่าเกลียดตัวดำขี้ริ้วขี้เหร่แถมยัง
โอ๊ยนี่จะบ้าหรือยังไงฮะท่านฮารูเนี่ยรูปงามกว่าใครในเผ่าแล้วแม่เนี่ยก็เป็นคนคัดเลือกมาให้เองข้าถึงได้ถอดสังขารเที่ยวไปเที่ยวมาเพื่อสู่ขอท่านฮารูให้เป็นผัวเองไง
ข้าไม่ได้ขอให้แม่ทำข้าบอกแม่แล้วไงว่าข้ามีชายในใจของข้าอยู่แล้วข้าจะต้องแต่งกับชายในใจของข้าไม่ใช่ฮารูนั่น
กุลา ไปข้าบอกให้ไป นางกุลา นางกุลากลับมานะ
ข้าได้เมียกุลาแสนสวยมึงมาละกะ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 
นางขโมยนางขโมยไอ้ชาไก่นางขโมยไอ้ชาไก่นี่นางกุลาแสนสวยมันหนีออกจากหมู่บ้านไปแล้วรีบไปตามหากันเร็วไปเร็วไปเร็วมาเร็วมาเร็วมา
โอ๊ย พี่สาไก่
ไปตามหากุลากัน
โอ๊ย โอ๊ย
ข้าได้เมียและกุลาแสนสวยบึ้มมาละกะบึ้มมาละกะบึ้มมาละกะ
ไปตามหากุลา
ไปแล้ว
บึ้มมาละกะ
ไม่ข้าไม่ยอมแต่งกับฮารูยังไงข้าก็ไม่ยอมเป็นเมียไอ้คนรูปชั่วตัวดำอย่างฮารูแน่ ท่านเป็นใคร ทำไมข้าจะฝันถึงท่าน ปานนี้ท่านคงจะเติบโตเป็นชายรูปงามอย่างในฝันของข้าแน่ ข้ารอท่านอยู่นะ รอท่านเพียงผู้เดียว
กุลาแสนสวยลูก
กุลา กุลา
กุลาแสนสวยลูกแม่
กุลา
เฮ้ย บ้าเอ้ย
กุลา
ตามไว้จริง
สวยลูกแม่
กุลา
ลา
กุลาแสนสวย
กุลา
กุลาลูกกุลา กุลาลูก
แม่ขนาง แม่ยายของข้า
ว่ายังไงอะท่านฮารุ
ไหนท่านแม่บอกว่า กุลาน่ะชอบข้า ท่านแม่เลยยกเอาเข้าของไปสู่ขอข้ากับท่านพ่อ
เจ้าหญิงกุลาชอบท่านจริงๆ
ถ้าชอบแล้วทำไมต้องหลบลี้หนีหน้าไปอย่างนั้นด้วยล่ะ
<laughs> คืออย่างนี้ พอเจ้าหญิงกุลาแสนสวยได้มาเห็นรูปโฉมงดงามของท่านฮารูเจ้าหญิงกุลาแสนสวยที่ขี้อายก็เลยรู้สึกเขินขวยวิ่งหนีไปเท่านั้นเอง
อ๋อ เป็นอย่างนี้เองหรอกเหรอท่านแม่ยาย
เป็นเช่นนั้นแหละท่านฮารู
เห็นไหมพี่สาไก่ทั้งแม่ขนังทั้งหนังกุลาตัวปัญหาของข้าชัด
ทนอีกหน่อยนะขมุนเมียจ๋าเดี๋ยวอีกหน่อยก็ไม่ต้องเหนื่อยกับนางกุลาแล้วก็ป้าขนังอีกต่อไปแล้ว
หมายถึงอะไร หรือพี่สาไก่จะฆ่าสองแม่ลูกนั่น
ว้ายพูดอะไรนะกลัวแบบนั้นล่ะสกายเป็นคนดีสกายทำแบบนั้นไม่ได้หรอก
เอาแล้วไหนว่าจะไม่ให้ข้าเหนื่อยแล้วไง
ก็ที่สกายบอกว่าไม่ต้องเหนื่อยขมุนเมียจ๋าลองคิดดูนะว่าถ้าเกิดว่านางกุลาไปเป็นเมียของฮารูเมื่อไหร่นางกุลาก็ต้องตามฮารูกลับเผ่าไปใช่ไหมล่ะ
ผัวอยู่ไหนเมียก็ต้องอยู่นั่น สาไก่ผัวข้าช่างหัวแหลมจริงๆเลย ต่อจากนี้เองกับข้าต้องหาทางทำให้ฮารูกับกุลาเป็นผัวเมียกันเร็วๆเข้าใจไหม
เข้าใจแล้ว
กุลาแสนสวยลูก
กุลา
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 หลบหน่อยนะ
กุลาแสนสวยลูก
เสด็จพี่ ใกล้ค่ำแล้วนะพระเจ้าค่ะ ค้างแรมแถวนี้ก่อนเถอะ
หมื่นชาญ
พระเจ้าค่ะ
ท่านคิดว่าเราควรพักค้างแรมที่นี่หรือเดินทางต่อไปจนกว่าจะพบหมู่บ้าน
ข้าพเจ้าคิดว่าเราควรเดินทางต่อหากเราได้พักที่หมู่บ้านอาจจะมีช่องทางหาข่าวคราวการหายตัวไปของชายฉกรรจ์จากชาวบ้านได้พระเจ้าค่ะ
เราเห็นด้วยกับหมื่นชาญ อดทนอีกหน่อยนะพี่ลาบ
ก็ได้พระเจ้าค่ะ
เดินทางกันต่อเถอะ
หม่อมแม่นะหม่อมแม่ ส่งลูกมาลำบากแท้ๆเสด็จพี่รอหม่อมฉันด้วย
ข้าแต่พระราหูข้าขอบวงสรวงท่านด้วยอาหารข้าวหวานเหล่านี้ข้าขอพระราหูขอร้องขอความเมตตาขอให้พระราหูทำให้นครโลมพิสัยเกิดอุทกภัยวาตภัยด้วยเถิด
ทำลายนครโลมพิสัยอย่างนั้นเหรอ นี่เห็นแก่เจ้า เป็นผู้ภักดีต่อข้า ที่ทำพิธีบวงสรวงข้ามานานนับปี
โอ๊ย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ท่านราหูเหตุใดท่านเกะกะนภาเช่นนี้
เพื่อให้ผู้ภักดีสมหวังดังใจหมาย อย่าโกรธกันเลยนะพระพิรุณ
ท่านพระพายช่วยเราด้วย
อสูรราหูยักษ์พานสำแดงเดชก่ออาเพศพายุฝน กระหำ โอลมานด้วยฤทธาพญามาร ฟ้าสถานดินสะเทือนเลือน นคร
องค์เลขาญาติพระนุชาพระเจ้าค่ะ องค์เลขาญาติพระนุชาพระเจ้าค่ะ หมูพิชิต หมูชัย หมูชัยหมูพิชิตตื่นเร็ว องค์เลขาญาติพระนุชาหายไปแล้วเร็ว ตื่นเร็ว องค์เลขาญาติพระนุชาถูกอุทกภัยวาตภัยเล่นงานจนหายพระองค์ไปแล้วเร็วหาเร็วหา
องค์ราชายาต พระนุชาพระเจ้าค่ะ
องค์เลขาญาติพระนุชาพระเจ้าค่ะ
องค์ราชายาตองค์ราชายาตพระนุชาพระเจ้าค่ะพระนุชาพระเจ้าค่ะ
องค์เลขาญาติพระเจ้าค่ะ
องค์ราชายาต
พระนุชาพระเจ้าค่ะ
นี่ถ้าเกิดข่าวหายไปขององค์ราชายาตแล้วก็พระนุชาถึงพระเนตรพระกรรณแล้วก็พวกเรา หัวหลุดจากมาแน่
หัวข้าหลุดไม่เป็นไร ขอให้องค์เทธายาทและพระนุชา ทรงปลอดภัยก็พอ เร็วรีบหา
พี่อาชนัย พี่อาชนัย เราคิดว่าพี่อาชนัยจะจากเราไปซะแล้ว พี่ลาบ พี่ลาบ หมื่นชาน หมูชัย หมูพิชิต พี่ลาบ ไม่รู้ว่าหมูพิชิตกับพี่ลาบจะเป็นยังไงบ้าง เรารีบไปตามหาพี่ลาบกับทหารกล้าของเรากันเถอะ
โอ๊ยโอ๊ย เกือบไปแล้วโอ๊ย โอ้โอ้โอ๊ย โอ๊ย เสียงท้องหรือเสียงกบวะ ดังเป็นบ้า โอ๊ย
เฮ้ย นั่นพระธิดาอยู่นั่นตามไปเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยเร่งมือหน่อยเร็ว เร็วเร็ว ธิดา เร็วเร็ว ธิดา
ออกไปนะ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเอาธนูมาเร็ว เฮ้ยมาเร็ว